ตาเหรอตาเหรอขอไม่ออมมือนะไหนวะ ตาเหรอตาเหรอตา นี่ไม่ออมมือเหรอ อุ้ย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  อุ้ย ดีครับทุกคนครับคลิปนี้ผมจะมาเล่นปืน AN-94 ผมไม่รู้นะว่าผมเคยทำหรือเปล่าแต่มีคนคอมเมนต์อยากให้ผมทำนะครับอยากให้ผมทำไม่รู้นะว่าเคยทำหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่ามาจัดมาเลยแล้วกันนะครับกับ an-94 นะ อาจจะเคยเห็นในเกมอื่นมาบ้างนะครับแต่คลิปนี้เราจะได้เห็นในเกม PB นั่นเองนะครับผมนะ มา หมวกกันน็อกที่ผมจะใส่เหมือนเดิม <laughs> นะคลิปนี้เราต้องใส่หมวกกันน็อก <laughs> กันหัวแตกกันน็อกนะมันไม่กันหัวแตกหรอกมั้งกูใส่เราเล่นที่แล้วในหัวกูแตกตลอด เนี่ยเป็นไงใส่หมวกกันน็อกถือปืนโอ้โห ไปลุยดีกว่า มาถึงต้องได้ยิงอุ้ยหัวแตกหัวแตกหนึ่ง กูนี่แก๊สไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวรอยิงระยะไกลก่อนดีกว่านะ คือยังไงมันต้องยิงระยะไกลอยู่แล้วล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาว่ะหัวว่ะหัวว่ะ อุ้ยหัวอีกแล้วว่ะ เฮ้ย เอามาเล่นไปนะ เนี่ยหัวเรียบละ เอาไม่ดีเอาไม่ดีมาถึงหัวอย่างเดียวเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยปืนดี จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยทำไปหรือยังวะ <laughs> น่าจะยังละมั้ง an-94 ครับ แม่ สุดยอดจริงๆ อุ้ยหัวโอ้โหหัว เห็นกูไหมเนี่ย เห็นก็เห็นยังไม่ได้ว่าอะไรเห็นก็เห็นไปดิ โอ้โห โดนหัวก่อนนี่โอ้ทีมนู้นก็เอาเรื่องจังเลยอ่ะยิงทีมผมยับเลยอ่ะเอ้ย ทำไมพวกพี่โหดกันจังเลยอ่ะครับ ดูดิ เชี่ยมันยิง มาโหเสียงแบบหนักแน่น แต่เลือดยังเหลือเยอะอยู่ยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ยหัวไป โอ้โหยังไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนแล้ว เฮ้ยสุดหมดเรียบร้อย no ดีดีดี อัดตัวยับบอกเลย อัดตัวเทพอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง นะครับเพราะว่าผมนี่ ยิงหัวไม่เก่งนะยิงตัวเก่งมาก โอ้โหบาเลตครับ บาเลตครับผมโหบาเลตอยู่ในบ้าน นะครับยิงไม่ได้แน่นอน เพราะว่าแค่จะดันไปก็ลำบากแล้ว โอ้โห บาเลตอีกแล้วเว้ย บาเลตแม่ง ผมไม่รู้จะเล่นกับคุณยังไงครับคุณบาเลตผมพูดจริงๆตอนนี้ทีมคุณนี่แบบ สุดยอดมาก โอ้ ไป ไม่รู้จะเล่นไงวะ <laughs> จ้าเอเฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ปะ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย โอ้ยตามสกอร์ไม่ทัน เห็นอีกทีแล้วแบบเขาเข้าบ้านเราหมดแล้วอ่ะโอ้โหเพียบเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลยอ่ะ นี่ มาถึงหลอยก่อนเลยหลอยก่อนเลย ไหนทางสะดวกป่ะเนี่ยเดินได้ยัง ไปได้แล้วมั้ง ทางสะดวกครับ เฮ้ย เฮ้ย แหมพี่เป็นเลือดแดง นี่เป็นไงล่ะอัดตัวยับพี่โอ้โหไม่ต้องห่วงครับเรื่องอัดตัว ตกใจปืนเพื่อน อัดตัวไม่ต้องห่วง แค่อยู่แล้วสุดยอด คิดม่วงคิด โอ้โห assist ก็เอาวะจังหวะนี้ดีกว่าไม่ได้เลย โอ้โหตั้งไหนวะอ๋อข้างหน้า นั่นแน่ เหมือนมีคนเล็งอยู่ <laughs> ไม่รู้คิดไปเองป่ะนะ โอ้โห แยกคู่นี่มันเทพจริงๆอะ จะไหนวะ เฮ้ยมันส่งทีมงาน <laughs> มันส่งทีมงานมาหลอกล่อ ไม่เอาหรอกผมไม่สู้หรอกจริงๆพูดตามตรงสู้ไม่ได้โอ้โหแตกแล้วครับแตกง่ายมากเลยหมวกกันน็อกกู <laughs> ขนาดเมื่อกี้อยู่กับเพื่อนนั่นแหละ โอ้โหมึงอัดตัวกูยับเลยกูอัดตัวมึงยับเหมือนกัน โอ้เรียบร้อย อุ้ยโอ้โหปืนใครแรงจังวะ เฮ้ย แยกคู่หรอแยกคู่หรอมาดิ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  โอ้แม่งยิง เลือดเหลือ43อ่ะหน้ากากกระเด้งแล้วอ่ะเอ้ยลืมหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกกระเด้งแล้วอ่ะ นั่นเนี่ยเอาชิบหายเร็ว <laughs> เฮ้ยมานี่โอ้กระสุนมันหมดอ่ะมันมีแค่30 นัดเว้ย ต้องเข้าใจนะ ว่าทำไมผมถึงเล่นไม่ โอ้ไม่ไหวเจออย่างงี้ไม่ไหวจริงๆเลือดไม่พอแล้วไง ขึ้นขวาบ้านครับขึ้นขวาบ้าน ขึ้นมาก็โดนเรียบร้อยอาจารย์ โอ้โหตัวอ้วนๆกลมๆผมชอบ แฟด ไม่มีนะ เฮ้ รออยู่นานแล้วเฮ้ยตรงไหน มันพลาดสายตาข้าไปได้ไงแฟดทีมเราหรือทีมเขาเนี่ย ถ้าเป็นทีมเรานี่ ไปปาใส่ฝั่งตรงข้ามนี่คือ มันไม่โดนฝั่งตรงข้ามไงมันโดนกูไง <laughs> มันโดนกูไงโอ้แฟดทั้งนั้นน่ะสองรอบเลยเอาละมา เนี่ยแหละปืนเนี่ยได้ยิงนะได้ยิงในระยะไกลแน่นอน โอ้โหได้ระเบิดก็มาว่ะ โอ้โหไหน เอาตัวยับไม่กลัวครับ โอ้ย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 เจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยหน้ากากเด้งโอ้โหเป็นอะไรที่กูเซ็งมากเลยเมื่อกี้ ตาหล่อตาหล่อ เอาวะตาหล่อตาหล่อวะ ไหนวะ ตาหล่อตาหล่อตาหล่อเฮจัดก็จะมาเฮจัด เฮจัดนะครับผม สักพักนึงเขาไปยิงกูกลับที่กูรู้เรื่องเลยเนี่ย ปืนดีดชิบหาย ตัวเองคุมไม่ได้นี่รู้เลยรู้ limit ตัวเองมากเลยตอนนี้เพราะตัวเองคุมไม่ได้ครับ แบบไม่ใช่ฉายาปืนกลช่วยอะไรเงี้ย เฮ้ยเสียงลูกซอง ปืนใครลั่นจัง ปืนใครลั่นจัง ลูกซองลั่นไวมาก นะแสดงว่ามีเทปซองอยู่ในทีมเรานะครับ ไม่เหล่าใครอ่ะ โอ้โหไม่เหล่ากันทำไม เอาล่ะมาดูกันใครจะใส่กระสุนไวกว่าอันแน่ <laughs> ไง อ่ะตัวยับ โอ้ตัวกระพริบ ตัวกระพริบไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหทีมเราติดลบแทบทุกคนเลยปะเนี่ย สู้หน่อยเว้ย อ๋อ ไหนวะ เฮ้ยกูไปละไปสวนกัน แฟดครับวะ ระเบิดแม่งเยอะชิบหาย ปามาทีระแวงทีโอ้โหเล่นเลยหนึ่ง ขอไม่ออมมือนะ อะไรครับ <laughs> ขอไม่ออมมืออุ้ยเขาจะหนักกับผมหมออุ้ยบาเลตด้วย บาเลตก็มาว่ะ เขาเล่นบาเลตอย่างนั้นเลยครับคุณเดียว โอ้โหแก๊สก็มาเว้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
Triple kill.
ไม่ได้โอ้ยลูกซองมา เฮ้ยลูกซองบุกเอ้ย ลูกซองบุกว่ะ นี่ไม่ออมมือเหรอ บาเลตคุณจะยิงผมแล้วครับอย่านะครับคุณห้าดาวครับ นะจอมพลหญิงกระแตด้วยโอ้โหเป็นผู้หญิงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ <laughs> บาเลตเสียงอยู่ไหนวะ โอ้ยโดน M200 โดน M200 ไป3แล้วเนี่ย M200 อยู่ไหนฮะ ต้องจัดการ M200 สักหน่อย ปล่อยให้คุณยิงผมมานานแล้วมาได้แล้ว โอ้โหเรียบร้อยจบเลย แม่เข้ามาที่หลังขึ้นที่หนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ <laughs> ยังจะมีหน้ามาพูดโอเคแค่นี้พอละกันเพราะว่าปืนมันเจ๋งดีนะเอาจริงๆอะเอาจริงๆเลยนะนี่คือฉายาแล้วก็หัวกระสุนที่ผมใช้นะครับหัวกระสุนเป็นหัวทองนะครับผมแล้วก็หมวกกันน็อกอันนี้บวก damage นะครับผมบวก damage ด้วยแล้วที่สำคัญมันเป็นฉายาที่เอาไว้เล่นกับปืนลูกซองเว้ยแต่คือคราวเนี้ย ผมเนี่ยอยากจะลองไปก่อนไงถ้ามันไม่ดียังไงเนี่ยก็จะได้ลองปืนอื่นแต่ปรากฏว่า มันก็โอเค ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับคือแบบว่าเล่น คือแบบสมัครยศน้อยๆเนี่ยเติมซื้อปืนไม่รู้จะซื้อปืนอะไรปืนนี้ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm